สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Korawan วงศ์เครือสอนเลขที่ 3 ชั้น ม.4/5 นะคะ วันนี้จะมาแก้โจทย์โดยการสร้างตารางค่าความจริงค่ะ ค่ะ โจทย์ของเรานะคะก็คือ วงเล็บ p และนิเสธ q หรือวงเล็บ p และนิเสธ r วงเล็บปิด แล้ววงเล็บนิเสธ p หรือ q นะคะ นี่คือโจทย์ของเราที่เราจะมานำมาสร้างเป็นค่าตารางความจริงนะคะ ช่องนี้นะคะ แถวแรกนะคะ เอาไว้เขียนพวกโจทย์แล้วก็ชื่อตัวอักษรนะคะ แถวนี้นะคะเราจะจับคู่ประพจน์ 2 ตัวนั่นก็คือที่มี 2 ตัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะเขียนลงไปเลยค่ะ P และนิเสธ Q P และนิเสธ R แล้วก็อันสุดท้ายนิเสธ P หรือ Q ค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะเราจะจับคู่ประพจน์ที่มี 3 ตัวค่ะ ก็คืออันใหญ่อันนี้นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ มันก็จะเป็น P และนิเสธ Q หรือ P และนิเสธ R ค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ ในเมื่อไม่มีการจับคู่ประพจน์3ตัวอีกแล้ว เราก็จะเขียนโจทย์ทั้งหมดค่ะ โจทย์ทั้งหมดของเรานะคะ จะเป็น P และนิเสธ Q เล็บปิดปึ๊บ หรือ P และนิเสธ R นะคะ เล็บปิด สร้างตารางมาไม่พอขออภัยด้วยนะคะ นิเสธหรือ Q ค่ะ นะคะ การสร้างค่าตารางความจริงนะคะ เราจะแบ่งเป็นจริง 50 เท็จ 50 ค่ะ โดยส่วนใหญ่จริงจะขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ ในช่องแรกนะคะ ก็จะเป็นจริง จริง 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 แล้วก็จะเป็นเท็จ เท็จ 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 แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะ แถวที่2เนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของแถวแรกอีกทีค่ะ ก็จะเป็นจริง จริง แล้วก็จะเป็นเท็จ เท็จ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปเลยค่ะ นะคะ ต่อมาแถวที่3เนี่ย ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของแถวที่2อีกที ก็จะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จ แบบนี้นะคะ ต่อมานิเสธ p นิเสธ p ก็คือนิเสธของช่องนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งช่องนี้แถวแรกก็จะเป็นนิเสธ p อันนี้ก็จะเป็นนิเสธ t ที่นิเสธ t ก็จะเป็นเท็จแบบนี้ค่ะ นิเสธ นิเสธเท็จนะคะ ก็จะเป็นจริง จริง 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 แบบนี้นะคะ และคราวนี้นิเสธ Q เราก็มาดูที่แถวนี้นะคะ นิเสธ Q ก็คือนิเสธ T นิเสธ T ก็จะเป็นเท็จ เท็จ แล้วก็จะเป็นจริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง แบบนี้นะคะ นิเสธ R ก็เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นนิเสธ T นิเสธ T ก็จะเป็นเท็จ จริง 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 แบบนี้ค่ะ ต่อมาอันนี้เป็น P และนิเสธ Q เราก็มาดูที่ช่อง P กับช่อง Q นะคะ และชอบเท็จ เห็นเท็จตอบเท็จนะคะ ก็จะเป็นจริงและเท็จก็ตอบเท็จนะคะ จริงและเท็จตอบเท็จ จริงและเท็จ จริงจริงตอบจริง จริงจริงตอบจริง เท็จเท็จตอบเท็จ เท็จเท็จตอบเท็จค่ะ เท็จจริงตอบเท็จ เท็จจริงตอบเท็จค่ะ ต่อมานะคะเป็น P และนิเสธ R เราก็มาดูที่ช่อง P กับช่อง R ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ และชอบเท็จเห็นเท็จตอบเท็จค่ะ ก็จะเป็นเท็จและจริงและเท็จนะคะ ก็ตอบเท็จ จริงจริงตอบจริง เท็จจริงเท็จตอบเท็จ จริงจริงตอบจริง เท็จเท็จตอบเท็จ เท็จจริงตอบเท็จ เท็จเท็จตอบเท็จ แล้วก็เท็จจริงตอบเท็จค่ะ ต่อมานะคะ นิเสธ P หรือ Q นิเสธ P หรือ Q เราก็จะมาดูที่ช่องนิเสธ P แล้วก็ช่อง Q นะคะ ส่วนสัญลักษณ์หรือชอบจริงเห็นจริงตอบจริงค่ะนะคะ ต้อง P แล้วก็ Q นะคะ เห็นจริงตอบจริงค่ะปึ๊บมันก็จะเป็นจริง จริง แล้วก็จริงค่ะ โอ้ขออภัยค่ะ ก็จะเป็นเท็จเนาะ แล้วก็เท็จ ก็จริง จริง จริง แล้วก็จริงค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ P และนิเสธ Q หรือ P และนิเสธ R ซึ่ง 2 อันเนี้ยเราหาค่าออกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูที่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายหรือ หรือชอบจริง เห็นจริง ตอบจริงนะคะ อันนี้เป็นเท็จเท็จแล้วนี้เท็จจริง ตอบจริง จริงเท็จตอบจริง จริงจริงตอบจริง เท็จเท็จตอบเท็จ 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 แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ โจทย์ใหญ่ของเราซึ่งก้อนแรกเนี่ยเราหาออกมาแล้วก็คือแถวนี้ แล้วก็ก้อนนี้เราก็หาออกมาแล้วนั่นก็คือแถวนี้นะคะ เราก็มาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ถ้าแล้ว สัญลักษณ์ถ้าแล้วเมื่อเห็นสัญลักษณ์ถ้าแล้วนะคะ จะตอบเท็จก็ต่อเมื่อ จริงแล้วเท็จ แบบนี้นะคะ เราจะตอบเท็จ ส่วนนอกนั้นเราก็จะตอบจริงหมดเลย เราก็มาดูค่ะ ซึ่งก้อนนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้า ดังนั้นแถวนี้เราต้องมองให้แถวนี้อยู่ด้านหน้า แถวนี้อยู่ด้านหลังนะคะคำตอบถึงจะถูกต้องปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเท็จแล้วจริงตอบจริง จริงแล้วจริงตอบจริง จริงแล้วเท็จตอบเท็จ จริงแล้วเท็จตอบเท็จ เท็จแล้วจริงตอบจริง เท็จแล้วจริงตอบจริงนะคะ ก็จริง อันนี้ก็จริง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการสร้างตารางง่ายๆ ขอบคุณค่ะ